สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับหม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดเนาะพี่น้องเนาะครับดอลล่าก็สิตามมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับปู่สามแปดครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งแนวทางช่วงโค้งสุดท้ายของปู่นะครับว่าปู่สิเน้นสิเด่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
จะเรียกเรียกเรียกมาแปดมาแปดนี่ แปดมาทั้งบนทั้งหลังแปดกับเจ็ด
ครับ งวดนี้ส้นแปดเลยบ่ครับปู่
นั่นแหละใช่แปดสอง
แปดแปดสองเลยบ่ค่ะ
โอ้ อันนี้ตัวนี้สอง
แปดสองเจ็ดสองจับเอา
สองตัวมาตัวบ่ครับปู่
เออเออนี่นี่มาบ่ผิดจะเสียเดือน
อ๋อนะครับผม
แปดกับสองกับที
สองกับสี่นี่
เอาแต่สองตัวเดียว เออมาตัวเอาแต่สองก็พอแล้วกันมา
ครับผม
เนี่ยเมียเนี่ยตัวนี้ มาลางทั้งเจ็ดทั้งแปดคือก็
ครับผม ครับ
เนี่ยเมียหันมา
ครับ
มาเจ็ดกับแปดคือเก่าอยู่
แปลว่าตัวเด่นของปูงวันนี้ เจ็ดกับแปดบ่ครับปู
เออนี่เด่น บนเรื่องนี้ได้สูตร
ครับผมอันนี้สูตรบนบ่ครับปู
เนี่ยสูตรบนสองเจ็ดสองแปด สามเจ็ดสามแปดไผมักบ่า
ครับผม
ปู
ค่ะ
ปูบ่มักหรอกเบียนบ่มาเพีย
เอาแล้วสี่เจ็ดกับสี่แปดแหละครับปู
ขนาดนั้นบ่มาเพีย
อ๋อปู
แม่นบ่ครับมันสิบ่ลอยบ่ครับงวดนี้
นี่ปูมักจะทน
ครับ
สองเจ็ดสองแปดทน
ค่ะ
นี่นะมีตัวนี้แหละ
อันนี้บนบ่ค่ะ
ของ
เออบนเนี่ยนี่บนสองตัวสองเจ็ดนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับผมพี่น้องปูเด่นบนให้สองเจ็ดกับสองแปด
นี่เดี๋ยวนี่หนึ่งแปดปูถึงหนึ่งแปดตัวนี้
ค่ะ จ้ะ
ครับ
มา มาใส่สามแปด ตัวเดียวตัวเดียวแปดสามตัวเดียวเด้อล่าง
ครับ
มาแปดสามตัวเดียวเลยเห็นแล้วแล้ว
โอ้แปดตามตัวเดียวเลยบ่ครับปู
เมียตัว เออล่างแปดสามตัวเดียวนี่เมียนี่สองตัวนี้มาตัว
ครับ
นี่แปดสามตัวเดียวเด้อล่าง
ครับเอาปูย้ำให้แล้วครับพี่น้อง
แปดสามเจ็ดสามตัวร่องมากกับเจ็ดสามเท่านั้น เรียกล่าง
ค่ะ
ตัวเด่นคือแปดสามตัวร่องเจ็ดสามนะครับ
เออนั่นมีเท่านั้น
ช่วงโค้งสุดท้ายครับพี่น้อง
มีเท่านั้นตัวนี้ก็เจ็ดคือเก่านี่
นี่ครับ
มาเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามอยู่นี่บ่เกินนี้หรอก
ปูที่เน้นเอ่อแปดสองกับไอ้แปดสามกับเจ็ดสามนี่ มัน สูตรมาส้นกันบ่ครับผม
มันชนกัน ใส่แปดสามตัวเดียวหลดล่าง
ล่างแปดสามตัวเดียว
อ๋อแปดสามตัวเดียวชุดเดียวเลยนะครับปู
นักแปดสามตัวเดียวเลย
ค่ะ
นักแปดสามตัวเดียวเลยเดี๋ยว
ครับ
แปดสามตัวเดียว นี่ยังนี่นี่ยังไม่เจ็ดกับ
ครับ
แปดคือเก่าอยู่
เปิดหน้าได้ก็มีแต่แปดเนาะครับนะปู
ออกไปโอ้
อืมนะครับผม
เจ็ดมันคือเก่า นี่เจ็ดนี่แปดกับมึงยังไงล่ะ
แล้วตัว
ค่ะ
นี่
ครับ
นี่นี่ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งศูนย์หัน
ครับผม
ศูนย์สาม
อันนี้
นี่ ออกกับกันก็ออกเรื่องนี้เด้อแต่ว่านี่ปูจับเอาแต่เจ็ดกับแปดอยู่นี่
ห้า
ค่ะ
ครับผม
ที่แรกว่ามันเจ็ดหนึ่ง บาดนี้ สูตรตัวเดียวมันมาสามมันเอาแปดสามตัวเดียว
ครับผม
มันมาเข้าแปดสามเนี่ยสูตรตัวนึง
ครับ
เนี่ยได้ได้เท่านั้นเลย
ครับ
นี่มาสามตัวทั้งบนทั้งล่าง
โอ้อันนี้ที่มาสามตัวบ่ครับปูนี่
นี่ นี่สามตัวเก้าหลักร้อยนี่เก้า
อ่าสุดบนสุดล่างนะครับผม
เก้าหลักร้อย
นี่ อันนี้
เก้าหลักร้อย
เก้านี่ โอ้บ่ได้มาซุ่มหกตัวเจ็ดตัวมาให้มาให้เบิ่งมัน
ครับ
เนี่ยนี่เก้านี่เจ็ดสอง
ครับ
แปดสองเท่านี้นี่เท่านี้
ครับผม
บนมาทั้งบนทั้งนี้
อ๋อพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับผม
นี่อันบ่มีนี่จะไปซื้อทีมเงินซื้อซื้อบนเนี่ยถ้าบ่มี
เจ็ด
ค่ะ
ในเจ็ดตัวนี่จะไปซื้อทีมเงิน
ครับผม
ค่ะ
เห็นบ่
อันนี้เจ็ดตัวมาสามเนาะครับปู
นั่นแหละเจ็ดตัวมาสามหนึ่ง
ครับผม พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ เจ็ดตัวมาสาม
นี่เดี๋ยวมากัน ศูนย์ นี่เอาสองตัวเดียวอยู่นี่ศูนย์หนึ่งสองบ่หันศูนย์หนึ่งสองปูเอาหนึ่งมาหัน
ครับ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดมันก็ออกหกเจ็ด
ครับผม
สูตรปีที่สองเลยพิษที่เดียวเท่านี้
ครับ
นอกในตลอดอีกคือเก่าเลยนี่ นี่เอาสองตัวเดียวนี่หมดนี่
ครับผม
นี่สองตัวเดียวหมดนี่บางหันเอาหนึ่ง
ครับ
กูซื้อสิบเจ็ดกับสิบแปดมา
ค่ะ
ได้ถึงสิบแปดตัวสิบเจ็ดตัวนักมันบ่ถึง
ครับ
ค่ะ
นี่งวดนี่มาสองตัวเดียวออกอยู่นี่ ศูนย์หนึ่งสองนี่คันบ่มีนี่ก็บ่ถือเลขอีก
ครับ
มาตัวหนึ่งงวดนี่
อ๋อสามตัวมาตัว
เอาไปใช้เจ็ดกับแปดนี่เบิดแล้วนี่
ไอตัวนี้มันศูนย์หนึ่งสองนี่สามตัวมาตัวเนาะครับปู
บนบน เออเออเออนี่
บัดนี้มันไปชนกันกับสอง
เอาไปใช้เจ็ดกับแปดเออนั่นแหละสองเนี่ยมาชนหลายแห่ง
ครับสองมาชนกันนะครับ
เอาไปใช้ สองเจ็ดเจ็ดสองสี่สองแปดแปดสองสี่
ครับผม
แปดเอาไปใช้แปดสามต่างหากมันต่างหากแปดสาม
ครับผม
นี่คือนี่นี่นี่ตัวนี้มาตัวนี้อีกนี่
ครับ
นี่นี่นี่ หนึ่งกับสามแปดสาม
ครับ
นี่ก็ หกกับแปดสามหก
ครับ
ศูนย์กับสองเก้าสอง
ครับ
นี่ก็หนึ่งกับสาม สามศูนย์
ครับ
นี่ก็เจ็ดกับเก้านี่ก็ ห้าเจ็ด
ครับ
นี่ผิดตัวนี้ โอ้เจ็ดเจ็ดกับเก้าอีกตัวนี้กัน
ครับ
ศูนย์กับสองนี่ กับศูนย์สาม
ครับ
นี่มัน มันมันบ่มามันนี่งวดนี่มาสาม
ค่ะ งวดนี้มาสามแม่นบ่ค่ะ
สามไปใช่แปดนี่
อ๋อสามมาใส่แปด
นี่นี่นี่สามกับสองคือเก่าตัวนี้
ครับมันมาส้นกัน
ส่วนกันเนี่ย นี่นี่บนอันนี้ก็ได้นี่มีปีแปดคือเก่า
ครับ
นี่แปดสองออกกันกรอบด้วยนี่นี่ว่าหันหนึ่งแปดปูถึงบ้านนี้ก็นี่แปดสองนี่นี่มาใส่กันปูก็ชื่อเลยแปดสอง <laughs> สองแปด
ครับ ครับผม เนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละ นี่อีกเรื่องนี่สูตรสามตัวอีก
ครับ
นี่ลงตัวเดียวกัน
ครับ
นี่ที่ว่าหันเดียวนี่นี่
ครับ
นี่นี่นี่ นี่ห้าก้อน
ครับ
บน แปดหกเจ็ด
ครับ
ค่ะ
หกหนึ่งแปด
ครับ
เก้าสองเจ็ด
ครับผม
เข้ากันกับตัวนี้
อืม เข้ากันอีกเก้าสองเจ็ด
อ๋อนะครับผม
<laughs> ผู้ผู้เห็นเหรียญที่เราว่า
ครับผม เอานะครับ ผู้เฮ็ดเล่นก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องนี่ครับผม ชุดหกโต
นี่แหละเด้อนี่นี่นี่
นะครับ นี่ครับที่ปูไล่ให้เบิ่งครับพี่น้อง
นี่เด้อนี่เด้อนี่
นี่ครับ
นี่มันมันเข้ากันเนี่ย
มันมาตรงกันนะ
ค่ะ
นี่นี่เด้อนี่
ครับกับที่ปูเฮ็ดสูตรอันนี้เป็นสูตรใหม่บ่ครับปู
นี่นี่นี่ เออเออผู้เฮ็ดบางทีเราก็
อ๋อ อันนี้ปูเฮ็ดเบิ่งสูตรใหม่ซื่อ
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ค่ะ
นะครับ
แปดหกเจ็ดมาออกหกเจ็ดได้แปดหกเจ็ดเลย
ครับผม
ค่ะ
นี่นี่งวดนี่
ครับ
มาเฮ็ดใส่มากับหกตัวเอามันเข้ากันทำไม
ครับ
เบิ่งเบิ่งซุ่มเจ็ดตัวมันเปิดบ่มีหกวันปูเลยบอก
อ๋อนะครับผม
มันมีแต่สองตัวมีแต่หนึ่งแปดเลยเอาแต่หนึ่งแปด
ครับ
นี่งวดเห็นบ่
ครับผม
เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด
ครับ
นี่งวดนี่
งวดนี้สามหนึ่งหกเก้าสองเจ็ดนะครับผม
คือกันกับตัวนี้
ตรงกันเลยเนาะค่ะปู่
ครับผม แล้วมันมาตรงกันนะครับพี่น้อง
นี่ นี่เลยนะ
นี่ครับผม เอาปูไห่มาชุดสามตัวบนบ่ครับปู
นั่นแหละ
ครับผมชุดสามตัวบนมีแค่เก้าสองเจ็ดเท่านั้นนะครับผม
มีเท่านี้เด้อไปถือก็ถือ
ครับ
ค่ะ
เพื่อเรียกล่างนี่แปดสามตัวเดียวเด้อเน้นเน้นแปดสามตัวเดียว
ครับล่างนี่แปดตามตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปูสิเขียนให้พี่น้อง
เนี่ย ล่าง
ครับ
เน้นเน้นแปดสามตัวเดียว
ครับ ล่างเน้นๆนะครับ
ตัวเดียวเลย
แปดสามนะครับผม
ขัดล่องไปมากก็เอาตัวนี้
ขันล่องนี่เจ็ดสามนะครับ
นี่นี่มีตัวนี้แหละ
ค่ะ
บนกันเห็นไหม
บนนี่ก็ชุดเดียวเลยเนาะครับปู
สุดเดียวนี่เด้อ นี่แหละ
เก้าสองเจ็ดเลย
ไปมากันตัวนี้ก็เอาคือเก่านะตัวนี้เก้าแปดสอง
ครับตัวกัน ครับผมเก้าแปดสองเป็นตัวกันนะครับ
นี่มีตัวนี้ อันนี้แหละปูได้เฮ็ดได้เบิ้งแล้วหกเจ็ดตัวกันนี่
เอา นะครับพี่น้องนี่ครับผม
เออนี่แหละ เรื่องมาเขานี่แหละเบิ้งเอา
ค่ะ
ครับ เอาพิจารณาเป็นแนวทางเบิ้งนะครับพี่น้อง นี่ครับผม เก้า
เก้า
นะจะตัวใหญ่ก็จะ
สอง
เจ็ด
เบิ้งอันนั้น
เจ็ดครับผมแล้วก็
นั่นแหละ
เลขสาม
เก้า
นี่ เวลาหกตัวมันบ่มีหรอกว่าหกตัว
แปด สองนะครับผม ตัวนี้เป็นบนนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นล่าง
นี่เด้อ มันเข้ากันกับตัวนี้
นะครับ แปดสามนี่เป็นตัวเด่นเนาะครับปู
เออนั่นแหละ ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น
นะครับผม ตัวเดียวเท่านั้นนะครับคันผู้ใดบ่มักให้ตกกันก็คือเจ็ดสามนะครับผม นี่ครับปูเด่นให้แล้วพี่น้อง
ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ตัวตัวเดียวนี่มันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ แปดกับเจ็ดมันมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่ว่าเอาทั้งแปดไปหลายกอบน ลัทธิมัน
ครับผม
เก้าแปดสองเต็มเต็มรถ ให้กันจนว่ามีสองคู่นี่ละ
ครับตามที่ปูเว้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมปูเด่นปูเน้นให้โตหนึ่งโตเดียวคู่หนึ่งคู่เดียวคือแปดสามล่างพี่น้องนะครับผมปูบอกว่ามั่นใจเลยตัวนี้นะครับมีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างพร้อมนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางนะครับส่วนชุดบนนะครับปูไข่มาเป็นชุดสามตัวตัดเส้นสองตัวได้พี่น้องมีเก้าสองเจ็ดกับเก้าแปดสองนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ ผมเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นก่อนก็ได้นะครับมื้อนี้นะครับมื้อเลขออกครับพี่น้องนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีในมื้อนี้นะครับแล้วก็โชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ